เอาเรียวขอกราบสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมช่อง SkyZaKy นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวส่ง แอดออน ที่มีชื่อว่า Attack on Titan นั่นเองนะครับผมเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยนะฮะโอเคครับผมก็ส่วนแอดออนตัวนี้นะครับผมก็จะแจกไว้ใต้ลิงก์ description เลยนะครับผมแล้วก็วิธีสอนลงจะมีท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรนั้นบ้างนะครับผมอันนี้ก็ ไอเชือกนี้นี่ไม่ต้องสงสัยนะผมคือเมื่อกี้ผมไปฝึกโหนมาผมก็ยังมีบั๊กอยู่นิดนึงนะฮะผมถึงจะอัปเดตมาแล้วนะฮะเรามาเรียวเครื่องย้าย 3D แล้วกันนะคุณดู นี่ เมื่อคุณโหลดมานะผม ส่วนบางคนอาจจะมีบั๊กนะฮะผมที่ผมเพิ่งเจอมานะผมคือช่องด้านล่างมันจะไม่เห็นนั่นเองนะฮะคือให้คุณเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมนี่เราเลื่อนลงมาตรงวิดีโอ ฟึบแล้วให้ปรับจากตรงคลาสสิกนะผมเป็น Pocket นะผมดูนะผมปรับเป็นคลาสสิกนี่เห็นปะช่องมันจะไม่ขึ้นนะผมมันเป็นบั๊กอีกอย่างนึงนั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ผมปึ๊บ โอเคเราดูเครื่องย้าย 3D แล้วผมนี่ถ้าคุณโหลดลง Add-on เสร็จแล้วผมให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะปึ๊บนี่จะมีเครื่องย้าย 3D ครับผมนี่ แล้วก็สิ่งที่ควรมีนะผมน่าจะเป็นส่วนเจ้า อันนี้นะฮะ diamond อันนี้ปะอันนี้ผมที่มันเขียนว่าชีสเมนูนะผมไว้สำหรับเปลี่ยนร่างนั่นเองผมแล้วก็เจ้านี้นะผมไว้เปลี่ยนร่างก็คือไอ้เจ้า diamond นะผมไว้เลือกไททันนั่นเองนะผมถ้าคุณไปเล่นในพวกโหมดพวก survival อะไรแบบนี้นะฮะมันจะแบบสุ่มไททันให้คุณเองผมไม่สามารถที่จะเลือกได้นะฮะ นี่ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับคุณดู วิธีใส่นี่ก็กดค้างไปแล้วผมปุ๊บแต่ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วผม นี่ผมใส่เสื้อด้วย <laughs> นี่โคตรเท่อะเราถือดาบอีกอะดูเราไปดูเอฟเฟกต์ในการวิ่งกันคนดูโคตรสมจริงนะโคตรสวย ดูดิดูดิ สวยปะ โคตรสวยนะคนดูแต่ประเด็นคือผมมาเกิดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะ นี่วิธีใช้ก็คือกดค้างไปแล้วผมดูมันไม่ไปผมเนี่ยมันบั๊กอะไรเนี่ย ไปครับผมนี่ก็แบบนี้นะผมนี่ เนี่ยมันจะมีบั๊กอยู่เห็นบ้างดูต้องกดกระโดดเอานะผม <laughs> มันไม่ไปผม <laughs> มันบั๊กอะไรเนี่ย ไปสิ นี่ ฟึบแบบนี้นะผมโอ้โอ้โอ้ คือตอนคุณกดนะผมให้แบบกดอีกทีนึงเพิ่งยกเลิก skill นั่นเองนะฮะแล้วกดค้างไปเลยครับผม แบบนี้แล้วก็กดเดินหน้าเอา ทำไมมันถอยหลังวะเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมดูมันก็ยังมีบั๊กอยู่นะผม เอา ตกน้ำอีกโอ้แป๊บๆผมลองใหม่นะผมลองใหม่ฟึบ <laughs> โอ้ยมันถอยหลังให้ผมอ่ะโอ้ช่างมันละกันมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะผมโอเค นี่วิธีปากก็แบบนี้ผมดูโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่อะ เอ้ย เมื่อกี้เหมือนแบบมีพับท่าแบบ นี่อ่ะแบบไงอ่ะของตัวผมแต่ดาบโคตรแรงนะคนดู โคตรแรงโคตรเท่ แล้วมันไปที่เดิมอีกแล้ว มันไปที่เดิมอีกแล้ว <laughs> ช่างมาแล้วกันดูไอ้ส่วนเจ้าแปลนต่อไปดีกว่า <laughs> อันนี้นะผมเป็นส่วนที่เรียกไททันนะผมเอ้ยไม่ใช่เรียกไททันที่แบบแปลงร่างเป็นไททันนะผมคุณจะแปลงร่างเป็นไททันแบบไร้สตินะครับผมดูเอา อะไรไงคุณดูนี่ แต่ท่านมันไปเกิดใต้น้ำคนดูแต่ผมลองเซตใหม่นะผม นี่ เดี๋ยวผมก็จะกลายเป็นท่านแบบไร้สติแบบนี้คนดูมันไม่สามารถควบคุมอะไรได้นะ นี่โอ้โหเยอะเกิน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  เยอะเกินเยอะเกินแป๊บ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  ผมเป็นท่านไร้สตินะผมดูมันจะแบบควบคุมไม่ได้อย่างนี้นะผมแล้วผมขอเปลี่ยนนี้นะผมไปตรงที่ cheat menu นะผมเพื่อเลือกไททันนะผม ผมจะเป็นไททันผมกลับมาแล้ว <laughs> โอ้ cheat menu ว่าผมกด ผมจะเลือกไปตรงของส่วน Attack ไททันก่อนแล้วกันนะผมดูเป็นของเอเลนแล้วกันนะผม แล้วก็มากดตรงนี้ต่อผม นี่คุณก็จะแปลงร่างนี้นะผม โอ้โห โคตรเท่อ่ะโอ้ ผมลืมไปคนดู อันนี้อ่ะช่างมาแล้วกันคนดู นี่เป็นส่วนของจอไททันนะผมไททันกามนั่นเองนะคนดูก็ประมาณนี้คนดูโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวตรงนี้ผมก็จะได้ส่วนเจ้านี่มาด้วยนะผมแต่ผมขอหาที่อื่นก่อนแล้วกันนะเพราะตรงนี้มันไม่มีที่ให้แบบไททันมันเล่นนะครับผม <laughs> นี่แบบนี้เลยเอฟเฟกต์การวิ่งครับผมดู เห็นปะนี่จอไททันนะผมการโจมตีก็คือเจ้านี่ผมคุณจะได้เจ้านี่มาผมส่วนพันกดไปผม ปุ๊บ มันจะตีพื้นนะผมนี่ท่าตีพื้นประมาณนี้เลยโคตรเท่อะแป๊บแป๊บผมขอแบบ attack ขอโจมตีท่านตัวนี้ก่อน เล็งไปที่จอไลน์นะผมเอ้ยไม่ใช่จอไลน์หลังคอ หลังคอเล็งไปที่หลังคอแล้วก็โดดไป ทุบ เรียบร้อยล้มไปที่เรียบร้อยผมดูอ้าวมันก็เกิดใหม่ <laughs> โอเคกดอีกทีนึงวิธีกลับร่างของกดคือกดอีกทีนึงครับผม ฟึบ กดจนกว่ามันจะออกอ่ะ นี่ได้ละปึ๊บจะมีบั๊กหนึ่งต้องกดไปเรื่อยๆแล้วผมกว่ามันจะออกครับผมนี่เรากลับไปส่วนล่างคนเรียบร้อยนะผมเรามาเป็นส่วนของไททันตัวอื่นแล้วกันนะผมวิธีกดนะผมไปที่ Diamond เนี่ยผมที่เขียนว่า cheat menu นะผมกดไปแล้วคุณกดไปด้านล่างแล้วให้กด remove Titan DNA นั่นเองนะครับผมก็คือลบ DNA ของไททันนะฮะนี่เรามาใหม่นะครับผมปึ๊บเลือกอันนี้ แล้วก็ ไปที่ Diamond ปึ๊บเลือกสามารถเลือกไททันได้เลยนะผมผมจะเลือกเป็นส่วนของ Attack Titan นั่นเองนะผมโอเคมาแปลงร่างเลย ฟึบ นี่ไททันโจมตีครับผมจู่โจมจู่โจมโจมตีเหมือนกันนะคนดู <laughs> นี่เราหล่อแบบนี้นะผมแต่ผมเปลี่ยนมุมมองไม่ได้นะผมเขาไม่ให้เปลี่ยนนะผม นี่ก็จะมานี้นะผมมุม โคตรเท่อะโคตรเท่อะเอลิน ไปโจมตีนะผมโจมตีแป๊บต้องหาศัตรูก่อนนะผม มาตัวนี้แล้วกัน โจมตีไปปุ๊บ เย็ดขี้โคตรเท่ ก็คือมันจะคำรามคนดูผมไม่รู้โจมตีหรือเปล่าโจมตีมาตีปกติก็ได้นะผมแบบนี้เลย แบบนี้มาดิมาดิ แต่อะไรสติมาเลยดิเอาเอ้ย โดนกินนะเฮ้ย มีคนแม่งจะโซโล่ไททันนะผมแต่โดนกินเรียบร้อยอ้าวได้ด้วย มันตายนะคนดูโอเคเก่งจัดเลยอะ ผู้สำรวจมันเรียกว่าอะไรผู้สำรวจการปะหรือไง โอเคเรากลับร่างเลยก่อนแล้วกันนะผม ฟึบ บั๊กอีกแล้วอ่ะไม่บั๊กอีกแล้วอ่ะ ขอกลับร่างคนนี้ต้องกดประมาณ2ครั้งป่ะถึงจะกลับร่างคนนะคนดูนี่ กลับร่างคนเรียบร้อยแล้วผมดูโอเคเรามาตรงชีทเมนูแล้วผม ลบ DNA ไปผมต่อไปเป็นส่วนของไททันกามไอ้ไททันกามบ้าอะไรไททันเกาะนะฮะ โอเคอันนี้มาแปลงร่าง นี่ สุดยอดนี่เป็นส่วนของไททันเกาะเลยนะคุณดู นี่ <coughs> ของใครนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้แต่ผมรู้อยู่นะผมของใครนะครับผมประมาณนี้เลย นี่ที่โจมตีผมกดค้างไป ปุ๊บไททันเกาะของมันจะเป็นแบบท่าแบบวิ่งป่ะวิ่งแบบ วิ่งไปแล้วแบบทำลายพื้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณดู เดี๋ยวลองดูครับผม กด skill ไป เนี่ยมันจะการเป็นการวิ่งนะผมแต่มันไม่ได้ทำลายอะไรนะผม เนี่ยมันไม่ทำลาย ก็ไม่น่าจะมีอะไรคนดูส่งไททันเกาะนั่นเองนะครับผมดูโอเคกลับร่างเลยก่อน มาละ ฟึบต่อไปนะผมไปส่งไททัน วอลแฮมเมอร์กันไททัน ค้อนนะครับผมแปลงร่างกันคนดู ชุบ นี่อย่างเท่ก็มาให้คนดูวิธีการโจมตีนะฮะ กดค้างไป เอา <laughs> ผิดอันการโจมตีคือนี้ผมกดค้างไปผมปุ๊บ นี่มันจะเหมือนแบบเรียกแบบคือไงอะผมก็เรียกไม่ถูกนะผมดู <laughs> จะมาแบบนี้เลยนะผม การโจมตีก็ปกติก็การตีค้อนไปในนี้ผมดูฟึบแต่ถ้ามันเสกกับพวกอุปกรณ์ได้เหมือนในแอนิเมชันน่าจะเท่มากนะ โอ้โหตีไกลเกิน นี่ไง โอเคไปแบบรวดเร็วนะผมเอาต่อไปเป็นส่วนของไททัน เอาเป็นส่วนไททันจอเร็วๆไปแล้วผมเป็นของไททันอันนั้นกันผมมันเรียกว่าอะไรไททันบีดเหรอภาษาไทยผมจำไม่ได้นะผมโอเคนี่มาลองกันเลยนะผมนี่ไททันลิงปะ <laughs> ถ้าผมเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะผมนี่ไททันลิงก็ประมาณนี้คนดู เฟี้ยวๆแบบนี้เลยฮะโอ้โหใหญ่เกิน ใหญ่เกิน นี่ไททันลิงครับผม แอนิเมชันก็ประมาณนี้ผมการตี ก็ มีอะไรพิเศษไหม แป๊บโหลด skill การตีครับผม นี่เหมือนโยนบล็อกหินไปในนี้ผมดู ประมาณนี้เลยโอ้โหโห damage มันก็กว้างเกินนะผมลองโยนไปใส่ไททันตรงนั้นแล้วกันนะผมรอแบบรอ cooldown นะ แล้วก็ เอ้า มันไม่โยนให้ผมอ่ะคุณดูโอ้ ต้องรอ cooldown ใหม่ครับผมรอกัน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  อ่ะโยนไปผม นี่ โยนไปแม่งเลย <laughs> เอาแล้วทำไมควันมันติดตรงหน้าเนี่ย ปึ๊บ damage มันช่างกว้างเหลือเกินนะฮะ โอเค เราไปสู่ตัวอื่นเลยนะผม อ่ะโอเคผมตัวต่อไปนะฮะจะเป็นส่วนของไททัน100 เมตรนะครับผมมาดูโอเค มาลองดูผมตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนะผม ฟับนี่ ผมไม่แน่ใจว่าผมร่างนี้เป็นร่างของอาร์มินหรือเปล่าผมไม่สามารถที่มองหน้ามันได้นะผมมันตัวแบบมันไม่ให้มองครับผม โอ้โห ตัวอย่างใหญ่อะ ตัวอย่างใหญ่อะคนดูดูดิดูความใหญ่มันดิ โกงเพื่อนจัดนี่วิธีโจมตีผม ความโจมตีของมันก็คือปล่อยควันความร้อนออกมาในผมก็คือไอความร้อนก็ประมาณนี้นะคนดูไททันทั้งหมดที่มีนะผม โอเคเริ่มมาล่างจะมีอะไรไหม จะมีพวกเศษไข่อะไรเศษไข่ ของไอ้พวกไททันปกติเลยนะผมลองเสกดูผมฟึบนี่เป็นของตัวอะไรเนี่ยเอเลนอันนี้เป็นเอเลนนะผมนี่เป็น กาเลียสผู้ควบคุมไททันกามาผมดูประมาณนี้เลยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ผมสำหรับท่านของ add-on ตัวนี้นะผมโอเคเดี๋ยวผมไปสอนวิธีการลงกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะโอเคนะครับผมวิธีการลงนะผมให้คุณเข้ามาที่ลิงก์ description ใต้คลิปของผมนะครับผมแล้วให้กดมาตรงที่ ดิสนี่ครับผมตรงคอมไม่ใช่ ดิส เลื่อนมาตรงคอมเมนต์นะผมนี่มันจะมีวิธีโหลดนะผมกดเพิ่มไปเลื่อนลงมาผมนี่เขาจะบอกนะผมว่า Minecraft รับรอง 1.21 ถึง 70 พูดนะผมก็คือมากกว่าเวอร์ชันนั้นนะผมถ้าต่ำวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้หรือเปล่าแล้วผมโอเคและคุณกดไปที่ลิงก์พวกนี้นะผมมันจะมี2ลิงก์นะผมเป็นลิงก์ของ Resource Pack กับ Behalf Pack นะผม เดี๋ยวผมลองกดให้สักลิงก์แล้วกันนะผมคือมันต้องโหลดทั้ง2ลิงก์เลยนะฮะแบบนี้นะผมให้กดไปที่ตรงนี้นะผม Fake link แล้วไปที่ Start เลยนะผมมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้นะผมแต่ไม่ต้องไปสนใจนะฮะนี่ แล้วก็รอผมอันนี้ต้องรอกันผม จะมีแบบปุ่มขึ้นมานะผมมันต้องรอ นี่รอปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้ผมให้กด continue ต่อผมมันก็จะมีอีกอันนึงขึ้นมาอีกนะผมแล้วก็ต้องรอปุ๊บแบบนี้นะผมฟึบ โอเคกดไปเรียบร้อยนะผมเมื่อเข้ามาหน้าอันนี้เรียบร้อยนะผมก็ต้องรออีกนะครับผมนี่รอนี่ให้เลื่อนมาด้านล่างผม ต้องรอจนกว่าปุ่มนี้จะขึ้นมานะผมเมื่อขึ้นมาแล้วนะผมให้กดไปผมฟึบแล้วก็ให้เรายืนยันนะผมแค่เอารูปให้มาตรงกัน แค่นี้ชึบนี่มันก็จะได้ปุ่มแบบนี้ขึ้นมานะผมแล้วก็กดไปเลยครับผม นี่เมื่อเราเข้ามาหน้านี้นะผมต้องรออีกแล้วนะครับผม <laughs> ต้องรอเยอะจัดเลยนะฮะโอเคเราก็เลื่อนรอดูนะผมว่าปุ่มมันขึ้นมาตอนไหนก็กดตอนนั้นนะผม นี่ไงตรงนี้ขึ้นว่าอีก6วินะครับผม ขึ้นมาเรียบร้อยกดไปครับผม ฟึบ นี่แค่นี้เองนะผมนี่เราก็จะได้ลิงก์ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วผมแล้วกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับนี่เมื่อคุณโหลดเสร็จนะผมคุณจะได้ไฟล์2ตัวนี้มาผม BP กับ RP คือมันต้องโหลดแยกนะผมโอเคเรากดไปที่ไฟล์เลยนะฮะนี่เราจะได้เป็นไฟล์แบบ zip แบบนี้มานะผมเมื่อคุณผู้ชมโหลดเสร็จนะผมคุณจะได้ไฟล์2ตัวนี้มานะผมสูตรของไอตัวนี้ผม BP กับไอตัวนี้ผม RP ครับผม นี่แค่คุณนะผมกดไปที่ไฟล์นะผมเพื่อแตกไฟล์นั่นเองนะครับนี่เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหม ให้คุณนะผมย้ายของส่วนต้องตัว BP นะผม แล้วกดย้ายไปที่ไฟล์ส่วนของเกม Minecraft นะผม นี่ เกม Minecraft ฟึบแล้วก็ไปที่เกม แล้วก็ไปที่คอมโมแจงนะครับ แล้วก็ย้ายไปส่วนของตรงไฟล์ตรงนี้นะผม b h pack นะผมตัวนี้นะ นี่ แล้วก็เพิ่มไปแล้วผม แล้วก็ทำเหมือนกันแล้วผมส่งตัว RP ครับผม RP ให้เราย้ายไปส่งของตรงไฟล์Resource Pack นะครับผมนี่ตัวนี้ครับผม ฟึบ แค่นี้นะเรียบร้อยนะผมก็สามารถเข้าเกมได้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมขอรีเกมก่อนนะผมเมื่อรีเกมเสร็จนะผมไฟล์มันควรเข้ามาอยู่ตรง Resource Pack เรียบร้อยนะผม นี่ของผมเข้ามาเรียบร้อยนะฮะ แค่นี้เลยเราก็มาสร้าง world ได้เลยนะครับผม ชึบ สร้าง world ไป เปลี่ยน creative แล้วกันนะผมนี่เราก็เข้ามาที่ Resource Pack นะผมแล้วกด add เจ้าตัว Block Titan เข้าไปเลยนะครับผม นี่แล้วก็ตัวนี้ด้วยผมตัวนี้ด้วยนะครับผม B Hub Pack ให้ add เข้าไปเลยนะครับผมฟึบ นี่เมื่อใส่เสร็จแล้วนะผม อย่าลืมนะผมอย่าลืมเลื่อนมาตรงexperiment นะผม เพื่อเปิดทุกอย่างผมบอกนะผมย้ำนะผมว่าให้เปิดทุกอย่างนะผม แอดออนจะได้แบบทำประสิทธิภาพได้เยอะที่สุดนะผมแค่นี้เลยผมแล้วก็สร้าง world ไปเลยนะฮะรอไปผมรอไปนะฮะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะผมคุณดูนี่เป็นไง ไททันก็ไม่ไททันสิ add-on ก็เข้าเป็นเรียบร้อยนะผมนี่ไง ง่ายๆแบบนี้นะผมคุณดู โคตรเท่ทำงานตามปกตินะผมดู ใส่โชว์นี่ ฟื้ประมาณเลยคนดูสำหรับคลิปนี้ก็ได้มีเพียงเท่านี้นะผมส่งเจ้า แอดออน Attack on Titan นะผม โอเคนะฮะก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมคลิปนี้ก็ได้มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็ฝากคอมเมนต์มานะผม See you next time ครับผมบ๊ายบายครับ